น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ Starbucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champions Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย
อ่ามาแล้วนะครับ คลิปบัฟดับนะครับผมคู่กับอะไรแรงสุดนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่อัปเดต สองจุดศูนย์จุดสี่ นะครับผม นี่ สองจุดศูนย์จุดสี่ นะ ก็จะมาลอง test นะครับ อย่างแรกนะครับ คลิปนี้จะรวบเลยนะครับ จะไม่ตัดคลิปนะครับ ก็คือจะรวบไปเลยว่า passive นะครับของ skin อันไหนดีกว่ากันนะครับ ผม test โดยการ test ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ตีเร็วนะครับ เริ่ม test ก่อนตีเร็วนะครับ เราจะไปตีตัวเลือด สิบห้า บี นะครับ test ตีตัวเลือด สิบห้า บี อ่า คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ แต่ถ้าดูจบคือน้องได้ข้อมูลไปคุยแน่นอนนะครับ นะ จะยาวนิดนึง อ่ะ มา อืม อยู่ไหนวะ อยู่นี่นะครับ อ่า สิบห้า บี นะครับ ลอง test สาม สอง หนึ่ง ตี อืม เซตหนึ่ง ตีไวมากเลยนะครับ ตีหกสิบ ตีหกสิบ หกสิบ อ๋อ มันมีคีย์กับไม่คีย์ด้วย อ๋อ เฮ้ย อย่างนี้จะ test ได้ตัวเลขป่ะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ติดคีย์มันก็ไม่แรงอ่ะ เนี่ย ไม่ติดคีย์ไม่แรง อุ้ย อย่างนี้ test ไม่ได้ test ไม่ได้ test ไม่ได้ ขอ ขอยกเลิกก่อน ขอยกเลิกก่อน ยกเลิก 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 เดี๋ยวผมขอ test ด้วยตัวนี้นะครับ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ติดคีย์ตลอดปะ เดี๋ยวขอลองตัวนี้ก่อนนะครับแป๊บนึง ติดคีย์ตลอดไหม ขอลอง test คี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  โอเค งั้นผม test ด้วยปืนนะครับ เพราะว่าปืนคีย์ตลอด มันจะได้ตัวเลขที่นิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าผมใช้ใจแอนอ่ะ มันจะเลขจะเพี้ยนนะครับ เลขจะเพี้ยน โอเค เดี๋ยวผมลองเป็นตัวเล็กเลยแล้วกัน ลองเป็นตัวเล็กเลย ไม่ต้องลองตัวใหญ่ แค่อยากรู้ว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ อ่า เป็นตัวเล็กนะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ โอ๊ย ยังไงก็ต้องรีอ่ะ รีแล้วกัน ผมตีเป็นตัว สิบ บี แล้วกันนะครับ สิบห้า บี มันนานไปนะครับ เอเป็นตัว สิบ บี นะครับ ไป เร็วนิดนึง ขออนุญาตไม่ตัดคลิปเลยนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึง แต่จะได้ข้อมูลที่มันครบถ้วนนะ ตัวที่ผม test เป็นตัว อ่า ปืนนะครับ ปืนกับแบ็คโฮนะครับ โอกาสติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ตัว สิบ บี อยู่นี่นะครับ สาม สอง หนึ่ง test ก็จะคีนะครับ ทุกดอกนะครับ สอง skill สองครั้ง ไม่ตาย skill สองครั้งไม่ตาย จะจบที่กี่วิ โอเค ประมาณยี่สิบเก้าประมาณนั้นนะครับยี่สิบเก้าใส่ อ่า speed นะครับผมรอบนี้ผมเปลี่ยนนะครับเป็น perfection นะครับ ใส่ให้มันไป ครับโอเค ก็เป็นตัวเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น perfection เอ้ยเป็นเออเป็น perfection นะครับ โอเค ไป นะครับ ลอง test สามสองหนึ่งลอง ตีช้านะครับ แต่ damage เจ็ดสิบเก้า เอ็ม นะ เจ็ดสิบเก้า เอ็ม skill ครั้งหนึ่งจะลดถึงครึ่งหลอดปะปั๊บโป๊ะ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  ปาบครึ่งหลอดสวย สวยครับ เมื่อกี้ยี่สิบเก้าวิ รอบนี้จะเท่าไหร่ ขอ skill อีกรอบนึง skill อีกรอบนึงจบแล้ว ปั๊บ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  โป๊ะ โอเค ประมาณยี่สิบแปดวิเร็วกว่าวินึงนะครับ ประมาณ อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณยี่สิบแปดตีกลมๆเป็นยี่สิบแปดนะครับ ก็เร็วกว่าวินึงนะครับ งั้นสกรีนขอสรุปนะครับ Perfection ดีกว่า Furious นะครับ Perfection ดีกว่า Furious นะครับ อ่ะ เข้ามาสู่ในเรื่องการ test นะครับ buff ดำนะครับ เราก็ test ไปเลยนะครับ เราก็ test ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็ ยี่สิบแปด วิใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด วิ เป็นอ่าดำสไน Perfection ยี่สิบแปด วิ นะต่อมานะครับเป็น Giant นะครับ Giant เป็น Perfection อ่ะมันตีเร็วว่ะ เอาเป็น Perfection ให้ Giant นะครับผม โอเค แล้วก็ถอดตัวนี้ออกไป อ่ะ ผมรีก่อนนะครับ รีก่อน อ่ะ ตัดมาตรงนี้นะครับ ผมจะได้ไม่ต้องรอผมวิ่งเข้าไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้คลิปมันกระชับนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนาน มาอยู่นี้ครับ เตรียมตัวนะครับ สาม สอง หนึ่ง test โอเค ตอนนี้เป็น บี เอช Giant นะครับ บี เอช Giant ส่วน บี เอช R S นะครับ B อ่า บี เอช S อ่ะ ผมไม่ test นะครับ เพราะยังไงมันตีบอสแรงแน่นอนนะครับ ตีบอสมันโนหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ damage มันเจ็ดสิบแปดนะ เห็นปะเจ็ดสิบแปดไอตัวปืนเมื่อกี้เจ็ดสิบเก้าใช่ไหม อ่า ตัวนี้พอกันเลยนะครับ เอ้ยทำไมตัวนี้มันยี่สิบเก้าวิอ่ะ เอ้า อ๋อ Black Hole มันตีช้า Black Hole มันตีช้านะครับ Black Hole มันตีช้า ลอง test ใหม่ เนี่ย ยี่อ่าเจ็ดสิบแปดและมันไม่คีด้วยเจ็ดสิบแปดและมีโอกาสไม่คีนะครับ ถ้าผมถอดออก อ่า เสร็จแล้วผมใช้ snipe snipe มันเท่าไหร่นะ โอเค สไนเจ็ดสิบเก้าเฮ้ย อ๋อสไนมัน crit damage แรงขึ้น และมันติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็น่าจะได้ข้อสรุปนะครับ ก็ถ้าถามว่า buff ลุงนะครับ อันไหนดีกว่ากัน ผมเป็น Black กับสไนนะครับ ใส่ Perfection ดีกว่า ดีกว่า บี เอช อ่า Giant นะครับ มันเร็วกว่านะครับ มันไม่ลดความเร็วการโจมตีและติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันติด crit มันเพิ่ม crit แค่ยี่สิบนะครับยี่สิบ ยี่สิบ บวก บวกเท่าไหร่ อันนี้บวก สามสิบ หรือบวก ห้าสิบ น่าจะบวก สามสิบ นะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่อันเนี้ยสไนอ่ะมันบวก crit เจ็ดสิบ นะครับ และบวกอันเนี้ยสามสิบ มันก็ครบร้อยแล้วครับสองอันเนี้ยมันก็เป็นร้อยหนึ่งแล้วอ่ะ เออ แล้วมีไอ้นี่อีกนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์มันก็เกินร้อยครับ มันก็ติด crit ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อันเนี้ย work นะครับ work อ่ะ ต่อมาเรามา test กันที่ตัวสอง Black Hole นะครับสอง Black Hole ใส่ Perfection นะครับสอง Black Hole ใส่ Perfection อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปอ่าหน้า อ่า เดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวเดี๋ยว redone ตัดไปเลย อ่ะ ตัดมาตรงนี้นะครับ ตัดมาตรงนี้ อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นะครับ อ่ะ คราวนี้เป็น บี เอช คู่นะครับสอง buff ดำนะครับ แล้วก็ใส่ Perfection เหมือนกันนะครับ อ่า ลอง test นะครับเตรียมตัวสาม สอง หนึ่ง อืม ตีเร็ว ตีเร็ว skill โอ้แรงมาก ดอกละเจ็ดสิบแปดเฮ้ย มี มีไม่คีด้วยนะ มีไม่คีด้วย เห็นป่ะ เมื่อกี้มีหลุดไม่คีด้วยนะครับ มีหลุดไม่คีเนี่ยไม่คีเพราะว่ามัน เฮ้ย แต่เร็วกว่าเยอะเลยครับ เร็วกว่าเยอะเลย ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง วินะครับ ยี่สิบสอง วิ ซึ่ง อ่า buff ดำ อ่า ดำสไนก็ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด วินะครับ ดำคู่ ยี่สิบสอง วิ ยังไงตอนนี้ buff ดำคู่คือโนหนึ่งนะครับ นับอัปเดต สองจุดศูนย์จุดสี่ นะครับ ที่โดใจแอนโดน nerf นะครับ ใจแอนโดน nerf Black Hole โดน buff จาก damage หนึ่งจุดห้า เป็น สอง เท่านะครับ Ability Damage จาก หนึ่งจุดห้า ลดเหลือ หนึ่งจุดสี่ แต่ลดลด skill damage แต่ damage หลักแม่งแรงมาก ก็อัปเดตนี้ meta นะครับ ก็จะยกให้เป็นดำๆนะครับดำๆตัวนี้ ไงก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ มีทั้งอ่า skin นะครับ skin ไหนดีสุดนะครับ แล้วก็ buff ไหนดีสุดนะ เอ่อส่วน buff ลุงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่ายังไงกันอีกทีหนึ่งไงก็ขอบคุณน้องๆที่มาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ทูตสวรรค์จะมารับลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่ จะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ครั้งใน คนรู้